สวัสดีเพื่อนๆชาว MINUTE ทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Adventure of Sharkboy and Lavagirl เมื่อเด็กคนหนึ่งต้องมากอบกู้โลกแห่งความฝันเพื่อช่วยจักรวาลเอาไว้ เขาต้องร่วมมือกับสองฮีโร่ที่เขาได้สร้างขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นานมาแล้ว มีเด็กคนหนึ่งอยู่กลางทะเลกับพ่อเพื่อทำวิจัย เขาสนิทกับฉลาม3ตัวมากจนกลายเป็นเพื่อนกัน ในวันหนึ่งจู่ๆพายุก็ได้ทำลายศูนย์วิจัย เด็กน้อยกับพ่อแยกกันไปคนละทิศคนละทาง แต่แล้วฉลามทั้ง3ก็ได้ช่วยพวกเขาไว้ พวกมันเลี้ยงดูและสอนเขาเหมือนกับเป็นฉลาม จนในที่สุดร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปมีเหงือกเหมือนฉลาม มีฟันแหลมคม และมีครีบ เขาได้ชื่อว่าชาร์กบอย ในวันหนึ่งขณะที่แม็กไปตกปลาในช่วงวันหยุด เขาก็ได้เจอกับชาร์กบอยเข้า เขาแอบพาชาร์กบอยกลับมาที่บ้าน พ่อแม่ของแม็กกำลังทะเลาะกัน พวกเขาเลยไม่ได้สังเกต ชาร์กบอยได้เล่าเรื่องดาวดรูให้แม็กฟัง จู่ๆก็มีแสงสว่างวาบเกิดขึ้น หญิงสาวแห่งลาวาเข้ามาหาพวกเขา เธอคือลาวาเกิร์ล มีเรื่องด่วนเกิดขึ้นที่ดาวดู ทั้งสองได้ชวนแม็กไปด้วย แต่ว่าเขาก็ปฏิเสธ เพราะมีเรียนในวันพรุ่งนี้ และทั้งสองก็ได้จากไป แม็กได้เล่าเรื่องนั้นหน้าชั้นเรียน ทุกคนก็โห่และปาของใส่เขา ลีนัทที่เป็นหัวโจกของห้องก็ล้อเลียนแม็ก จนคนทั้งห้องพากันหัวเราะ อาจารย์ได้เรียกทั้งสองเข้ามาพบ และให้ทั้งสองดีกัน เขาได้บอกให้แม็กเลิกฝันได้แล้ว เขาอยู่ป.4 แล้วนะ ในขณะที่แม็กกำลังกลับบ้าน เขาก็ถูกลีนัทกับเพื่อนกลั่นแกล้ง ลีนัทวาดชาร์กบอยกำลังถูกปลาไหลไฟฟ้าช็อต พวกนั้นได้ตามล่าแม็ก แม็กพยายามหนี แต่แล้วเขาก็ติด และเขาก็ถูกขโมยสมุดจดความฝันไป ระหว่างที่เขาหลับ เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นในกลางดึก เขาเห็นรอยเท้าชาร์กบอยบนพื้นในห้องครัว คุกกี้และนมถูกกินไป มีร่องรอยของชาร์กบอยและลาวาเกิร์ล แต่พ่อกับแม่ก็เข้ามาซะก่อน แม็กพยายามแสดงให้พ่อแม่เห็น แต่พ่อแม่ก็สั่งให้เขาเลิกเพ้อฝันได้แล้ว แม็กกลับไปเข้านอน เขาภาวนาให้เกิดพายุใหญ่ในวันพรุ่งนี้ เขาจะได้ไม่ต้องไปเรียนและไม่ถูกเพื่อนแกล้ง แม็กได้ฝันเห็นบางอย่างในคืนนั้น เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แต่มันก็ไม่เป็นแบบที่เขาหวังไว้ เช้านี้อากาศสดใสเป็นอย่างมาก แม่ได้สั่งให้พ่อไปหางานทำ เขาเป็นนักเขียนช่างเพ้อฝัน แต่อาชีพนั้นมันก็ทำเงินให้ไม่มาก พ่อค้นเจอหุ่นกระป๋องที่แม็กเคยสร้างไว้ในตอนเด็ก แต่เขาก็ต้องทิ้งมันไป เพราะว่าพ่อเป็นคนบอกเองว่ามันเสียเวลาเปล่า แม่พาแม็กมาส่ง บ้านของเขาอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน แล้วก็เป็นแบบที่คิด พอถึงหน้าโรงเรียนแม็กก็ถูกแกล้ง มีเด็กสาวคนหนึ่งฝันถึงอาณาจักรเจ้าหญิงน้ำแข็งกับเจ้าชายนักฝัน แม็กขอแลกที่กับเธอเพราะไม่อยากโดนแกล้ง พอลีนัทมาถึง เขาก็เข้าไปทวงสมุดความฝันของเขา ครูเองก็สั่งให้ลีนัทเอาไปคืน แต่กลายเป็นสมุดนั้นถูกทำลายจนเละ และจู่ๆก็เกิดพายุขนาดใหญ่ขึ้น มีบางอย่างทะลุเข้ามาในห้อง ชาร์กบอยกับลาวาเกิร์ลเข้ามา พวกเขามาตามหาแม็ก ดาวดูกำลังจะถูกทำลาย และถ้ามันถูกทำลายไป จักรวาลก็จะสูญสิ้น ทั้ง3คนรีบเข้าไปในยานฉลาม และพวกเขาก็มุ่งหน้าไปสู่ดาวดรู และทั้ง3ก็มาถึง ดาวดวงนี้เปลี่ยนไปมาก มันกำลังถูกความมืดครอบงำ และถูกกลืนกิน ความฝันทั้งหมดของแม็กอยู่ที่ดาวดวงนี้ พวกเขาเหลือเวลาเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้น พวกเขาต้องเข้าไปที่หุบเขาแห่งความฝันก่อนที่มันจะสายไป ความมืดไล่ตามทั้ง3มาแล้ว พวกเขารีบออกเดินทาง ที่สวนสนุกเด็กๆก็ถูกบังคับให้เล่นอย่างไม่รู้จบ เมื่อเล่นก็จะไม่ฝัน และเมื่อไม่ฝันที่นี่ก็จะสูญสลาย ชาร์กบอยกับลาวาเกิร์ลช่วยพวกเด็กๆไว้ พวกเขามุ่งหน้าไปที่แกนควบคุม มิสเตอร์อิเล็กทริกที่ควรจะพาเด็กให้สนุกและมีความฝัน แต่เขากลับกำลังทำลายโลกแห่งนี้ ทั้ง3เข้าต่อสู้กับเหล่าลูกกระจอก แต่พวกเขาก็พลาดท่าและถูกจับได้ มิสเตอร์อิเล็กทริกส่งพวกเขามาที่สุสานแห่งความฝัน มีคนคอยสั่งการเขาอยู่เบื้องหลัง ชาร์กบอยกับลาวาเกิร์ลบอกให้แม็กลองฝัน ความฝันจะคอยช่วยนำทาง แต่แม็กก็หิว ชาร์กบอยเสนอปลาดิบให้ แต่มันก็ดิบเกินกว่าจะกินได้ ลาวาเกิร์ลทำให้มันสุก แต่มันก็กลับไหม้ ชาร์กบอยจะต่อยแม็กให้สลบ เขาจะได้ฝัน แต่ลาวาเกิร์ลก็ได้ห้ามไว้ และแม็กก็เจอบางอย่างเข้า หุ่นกระป๋องที่เขาเคยฝันถึง แต่เขาก็ละทิ้งมันไป เพราะพ่อบอกว่าไร้สาระ มันจึงมาอยู่ที่สุสานแห่งความฝัน พวกเขาได้ขอคำแนะนำจากหุ่นตัวนั้น เขาก็บอกว่าเขาสามารถพาไปที่รถไฟได้ แม็กก็ขอโทษที่ลืมเขา แต่ทั้งสามก็ไม่สามารถควบคุมรถไฟได้ พวกเขาจึงโดดลงจากมัน พวกเขามาถึงดินแดนขนมนมเนย แม็กได้กินขนมและพยายามฝัน แต่ก็มีบางอย่างไล่ล่าพวกเขา ยักษ์ที่หน้าตาเหมือนกับพ่อและแม่ของแม็ก ทั้งสามคนหนีมาได้ ยักษ์ทั้งสองตัวดูมีความสุขกันมาก มันเป็นสิ่งที่แม็กอยากให้พ่อแม่ของเขาเป็น เขาไม่อยากให้พ่อและแม่ทะเลาะกัน และแม็กก็ได้เริ่มฝัน จู่ๆสกูตเตอร์ฉลามก็ได้ปรากฏขึ้น แม็กฝันเห็นคริสตัลบางอย่าง ความมืดได้ไล่ตามพวกเขามาแล้ว ทั้งสามพยายามใช้สกูตเตอร์หนี แต่มันก็ไม่เคลื่อนไหวเพราะว่าแม็กลืมฝันถึงน้ำมัน พลังของชาร์กบอยและลาวาเกิร์ลอ่อนแอลง แม็กก็รีบฝัน เรือขนมปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้าของพวกเขา และพวกเขาก็ใช้มันหนีไปได้ แม็กวาดให้ดูว่าเขาฝันถึงคริสตัลบางอย่าง มันคือคริสตัลของเมืองน้ำแข็ง พวกเขารีบมุ่งหน้าไปที่นั่น แต่ลาวาเกิร์ลก็ไม่สามารถข้ามสะพานน้ำแข็งได้ ตัวของเธอร้อนเกินไป แม็กให้เธอหลับและเดินมา ทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่ความมืดก็ไล่ตามพวกเขามาแล้ว ทั้งสามรีบวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แต่มันคือกับดัก พวกเขาถูกจับตัวได้ และคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือลีนัส เขาต้องการทำลายความฝันของเด็กทุกคนให้ราบคาบ ทั้งสามคนถูกจับไปขัง ชาร์กบอยกับลาวาเกิร์ลไม่เหลือพลังพอที่จะทำลายกรง จู่ๆฟองดนตรีก็ลอยมา มันทำให้ชาร์กบอยคลั่ง และเขาก็สามารถทำลายกรงได้ แม็กได้ขโมยสมุดจดความฝันคืนมา เขาจำได้ว่าลาวาเกิร์ลมีมอเตอร์ไซค์ แล้วมันก็ปรากฏขึ้น ชาร์กบอยขอดูที่อยู่ของพ่อของเขา พ่อเขาจมอยู่ใต้มหาสมุทร แต่เขาไม่ได้ตาย เขากำลังตามหาชาร์กบอยอยู่ ลาวาเกิร์ลก็ขอดูบ้างว่าเธอเป็นใคร และด้วยความร้อนมันก็ทำให้สมุทรละลายหายไป ลาวาเกิร์ลรู้สึกน้อยใจ ตัวเธอเป็นคนดีนะ แต่ทำไมเธอต้องได้เป็นลาวาด้วย ลาวามีแต่จะทำลายล้าง และแม็กก็ได้เข้าไปปลอบใจเธอ พวกเขามุ่งหน้าไปที่ปราสาทน้ำแข็ง คริสตัลอยู่ตรงหน้าพวกเขา ชาร์กบอยพยายามปีนไปเอาแต่ก็ไม่สำเร็จ แม็กไปปีนต่อและเอามันมาได้ แต่น้ำแข็งก็แตกและทำมันตก ลาวาเกิร์ลรับมันไว้ แต่มันก็ทำให้เธอกลายเป็นน้ำแข็ง พวกเขาถูกทหารจับตัวได้ ทหารพาพวกเขาไปหาราชินีน้ำแข็ง แม็กขอร้องให้เธอช่วยโลกแห่งนี้ไว้ แต่เธอก็ไม่สามารถออกจากปราสาทแห่งนี้ได้ เธอให้แม็กเลือกว่าอันไหนคือของจริง แม็กก็บอกว่าทั้งหมดนี่คือของปลอม ของจริงอยู่ที่คอของเธอต่างหาก และเธอก็ให้คริสตัลกับเขาไป ทั้งสามรีบมุ่งหน้าไปหยุดยั้งความมืด แต่มิสเตอร์อิเล็กทริกก็ล่อลวงให้ชาร์กบอยโกรธและลงไปในน้ำ เขาถูกปลาไหลไฟฟ้าช็อตจนสลบไป ลาวาเกิร์ลที่ฟื้นก็รีบลงไปช่วย เธอช่วยเขามาได้ แต่เธอก็ตาย หุ่นกระป๋องได้ให้คำแนะนำกับเขา จงฝันต่อไปและฝันให้ดีขึ้น นำความฝันที่ดีมาทำให้เป็นจริง ชาร์กบอยตื่นขึ้นมาและเจอลาวาเกิร์ลที่ตาย ทั้งสองมองเห็นภูเขาไฟที่กำลังปะทุ เขาจึงบอกให้ชาร์กบอยพาเธอไปที่นั่น ชาร์กบอยได้วิ่งสุดชีวิตและโยนเธอลงไป และเธอก็ได้คืนชีพ แม็กจำได้แล้วว่าเขาไม่ได้ฝันและสร้างเธอเป็นตัวทำลายล้าง เธอคือแสงสว่างที่คอยนำทางโลกแห่งนี้ต่างหาก แม็กได้พลังคืนเพราะเขาสามารถฝันแม้ว่าจะตื่นอยู่ เขาได้ต่อสู้กับลีนัส ลีนัสเสกปลาปิรันย่าใส่เขา แต่แม็กก็ใช้ฟองจับพวกมันไว้ แม็กเสกให้ลีนัสหัวโต ชาร์กบอยได้ต่อสู้กับมิสเตอร์อิเล็กทริก เขาเรียกเพื่อนฉลามมาช่วยต่อสู้ และเขาก็สามารถจัดการมิสเตอร์อิเล็กทริกได้ แม็กรีบบอกให้ลีนัสกลับใจ เขารู้ว่าความฝันของลีนัสถูกทำลายในวัยเด็ก เขาจึงอยากทำลายความฝันของคนอื่นบ้าง จู่ๆหินก็ถล่ม แต่แม็กก็ช่วยเขาไว้ได้ ลีนัสก็ได้ขอโทษกับแม็ก ชาร์กบอยกับลาวาเกิร์ลได้หลงรักกัน แต่มิสเตอร์อิเล็กทริกยังไม่ตาย และเขาก็มุ่งหน้าไปฆ่าแม็กที่อยู่ที่โลก ชาร์กบอยกับลาวาเกิร์ลให้แม็กหลับตา เขากลับมาที่ห้อง มิสเตอร์อิเล็กทริกได้มาถึงแล้ว พ่อกับแม่ได้มาหาแม็กที่โรงเรียน แต่แม่ก็ถูกพายุพัดไป ลาวาเกิร์ลได้ช่วยเธอไว้ พ่อก็ถูกพายุพัด แต่ชาร์กบอยก็ได้ช่วยเขาไว้ ลีนัสคืนสมุดจดความฝันให้กับแม็ก แต่มันกลับไหม้ไปหมดแล้ว และแม็กก็นึกขึ้นได้ คริสตัลน้ำแข็ง เขาเอามันมาใส่ให้กับลูกของคุณครู เธอเองก็ฝันแบบนั้น และเธอก็ใช้พลังทำลายมิสเตอร์อิเล็กทริก ชาร์กบอยและลาวาเกิร์ลได้พาพ่อแม่กลับมาหาแม็ก พวกเขาทั้งสองคืนดีกันแล้ว แม่จะไม่ไล่ให้พ่อไปหางานและทำลายความฝันของเขา และเวลาก็ผ่านไป แม็กได้เล่าเรื่องของชาร์กบอยและลาวาเกิร์ลที่หน้าชั้นเรียน ชาร์กบอยได้ไปตามหาพ่อที่ใต้มหาสมุทร ลาวาเกิร์ลได้เป็นราชินีปกครองโลกแห่งความฝัน ทั้งสองได้แต่งงานกัน แม็กได้กลับมาสร้างหุ่นกระป๋องจนสำเร็จ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เรื่องนี้เป็นหนังในสมัยเด็กที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยดู ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป